วันนี้มาไลฟ์แกะของดีกว่า คิดถึงพี่เจนนิษฐ์มากๆเลย เฮ้เฮ้เฮ้ มากรุงเทพสิ นี่ไง เลือดสาดขนาดนี้ ไม่ได้ไม่มีหรอกกลัว ดำหมด สวยเนาะ อันนี้เซ็ตเก่า อุ้ย ใครกระเด็นนี่ นี่เป็นน้องแบบเป็นนอน เป็นแบบนี้ ค่ะ แต่ว่าถ้ายืนไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่ หนึ่งตัวแล้ว เสร็จแล้วที่สอง ทำไมใส่สึกแบลอ่ะ น่ารักมากเลย ชอบโน้ตเวลาที่ย้อนใช้ในแต่ละเพลงมันจะเป็นโน้ตแบบแบบ อะไรเงี้ย จิว อ๋อกระเด็น บีดีทุกเพลงเลย search หาอัลบั้ม Equal ของวูด ไม่พอ เอานี้ออกสักเอาทันจิโร่ออกหน่อยกัน อันนี้ตัวแถมน่ารัก บ้าน นี่ ทำไมหน้าสวยคะ มาฟอหน้าหวานแข่งกับเจนนี่สื่อหรอ แฮร์รี่น่าจะขายดีเริ่มหรอ ต่อด้วยกรูด หัวสั่นหัวคลอนของจริงกรูดทำเป็นเข้ม เขาน่ารักเลย จาก Inside Out ผมรอนฟาร่า เขาบอกว่าอาจจะหกปีกว่าจะขายได้กำไรอะไรอย่างนี้ก็เก็บลืม ก็เลยสอยมาแล้วครับ แจ็คสเกลิตัน อ้าวผิดด้าน ไม่ได้ตั้งใจนะพี่ผิดด้านจริงๆ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์และหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย ตัวแรกมาแล้วหนูชอบชอบการ์ตูนเรื่องนี้ไปดูไปดู จบเพลงนี้เราไปละโอ้ยหลายชั่วโมงเลยเหรอ ใช่เหรอ โอ้
มันแค่ทำน้ำตาไหลแค่ร้องไห้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ ได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน ก็รู้พอทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ